ครับผม ก็สวัสดีครับผม สวัสดี FC บ่าวเดียร์ครับ สวัสดี FC มาดามหน่อยนำเด้อครับผม ก็วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ การถมดินรอบข้างบ้านบ่าวเดียร์นะครับผม นั่นก็ใช้ไปประมาณ 100 คันถ้วนนะครับ ไม่ใช่ประมาณนะ <laughs> 100 คันพอดีเลยนะครับ จริงๆ มันจะเกินนะครับ แต่ว่าบ่าวเดียร์ตักเอาทางนี้นะครับ จริงๆ มันเต็มตรงนี้มาเลยนะครับ เต็มตรงนี้มาเลย แล้วก็ด้านหลังเลยไม่พอนะครับ ทีนี้บ่าวเดียร์ก็เลยให้ทางรถแมคโครนะครับ เขาตัดตรงนี้นะครับ นี่ตัดตรงนี้เอาทางลงออกนะครับ ให้มันเป็นทางลงของน้าเนาะ มันเป็นทางลงของน้านะครับ เพราะว่าตอนแรกน้าแกบอกว่าแกจะทำทางลงฝั่งนี้ ลงไปอย่างนี้ เวลาลงนาลงทางนี้นะครับ แกก็เลยเอาทางนี้แทนนะครับ เพราะว่าบ่าวเดียร์ตักดินออกจากตรงนี้นะครับ เพื่อที่ไปใส่ด้านหลัง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปรับหน้าดินนะครับ ปรับหน้าดินยังไง ก็คือ ตรงไหนที่มันไม่เต็มนะครับ ตรงไหนที่มันไม่เต็ม มันต่ำนะครับ บ่าวเดียร์ก็จะเอาดินที่เนี่ย ที่บ่าวเดียร์เอากองกองไว้รอบข้างเนี่ยนะครับ ไปใส่ให้มันเต็มเนาะ แล้วก็ตรงไหนที่มันยุบนะครับ แบบว่าบ่าวเดียร์เปิดน้ำใส่ด้วยนะครับ เปิดน้ำใส่ด้วยเพื่อให้มันแน่นลงไปนะครับ เพื่อให้น้ำมันพาดินแน่นลงไปนะครับ บ่าวเดียร์ก็จะเอาดินพวกนี้นะฮะไปเติมนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียร์จะพาปลูกผักนะครับ พาพี่น้อง FC ทุกคนนะครับ ปลูกผักนะครับ ตอนนี้ก็ตรงเนี้ยมันสูงกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆ เนาะนะครับ ตอนแรกจะอยู่ตรงที่ถังขยะนี้นะครับ ตอนแรกนะ ตอนแรกอยู่ตรงนี้ บ่าวเดียร์ถมออกมาอีกนี่นะครับผม เลยมาตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ด้านหลัง อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังบ้านนะครับ จริงๆ ดินตอนแรกอะดินถึงแค่บริเวณก๊อกน้ำนี่นะครับ บริเวณก๊อกน้ำนี้ อันนี้คือสวนหลังบ้าน มันถึงแค่ตรงนี้เลยนะครับ ดินเดิมนะครับ ถึงแค่ตรงนี้นะครับ บ่าวเดียร์ถมออกไปอีกนะครับ ถมออกมาอีกประมาณ 2 เมตรกว่า เกือบ 3 เมตรนะฮะ 3 เมตรนะครับ เพื่อที่จะให้มีพื้นที่บริเวณหลังบ้านนะครับ ที่สำหรับใช้ในการปลูกพงปลูกผักอะไรก็ว่ากันไปเนาะนะครับ เดี๋ยวยังไงบ่าวเดียร์มาอัปเดตแล้วกันเนาะ ขั้นตอนการทำสวนปลูกผัก แต่คิดว่าจะปลูกบริเวณนี้แหละฮะ ทำเป็นแปลงผักบริเวณนี้นะครับ แปลงผักบริเวณนี้ แล้วก็ไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ดินเนี่ย ดินมันยังเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่แน่นดีเลยนะครับ คือบ่าวเดียเดินไปก็ยังยุบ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 อยู่นะฮะอ่ะ ก็พยายามสาดน้ำมาเรื่อยๆนะครับให้น้ำมันซึมลงไปในดินเนาะ อาเต้อันนี้ลงมา เร็ว ไป เร็ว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  ฮะ มองมอง มองแต่ไม่มานะฮะ อ่ะ อันนี้ก็ต้นมะม่วงที่ตอนแรกอ่ะมันอยู่มุมของเนื้อที่พอดีเลยนะฮะแต่ทีนี้บ่าวเดียถมงอยอีกนี่ถึงนี่เลย นะครับผม อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะฮะ อันนี้ อ้าวมีดอกมะม่วงจับลูกด้วยนะครับนี่ บ่าวเดียเพิ่งเห็น นะฮะเดี๋ยวเรามาคอยดูกันครับว่าจะได้กินหรือเปล่า นะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วว่าเป็นมะม่วงอะไรนะครับไม่รู้ว่าเขียวเสวยหรือน้ำดอกไม้ นะฮะ เสียงพวกเด็กบอกเด็กแว้นเต็มเลยนะครับ อ่ะนะฮะก็นี่อันนี้เป็นบริเวณด้านข้างนะครับนี่ออกมาด้านข้าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเขาเรียกว่าอะไร ต้นพุทรา นมข้าวนะครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรจำไม่ได้ นะฮะ อันนี้ก็ ดินเก่ากับดินใหม่นะครับดินเก่าจะอยู่ตรงตะไคร้นะพอดีเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือดินเก่า บ่าวเดียถมออกมาอีกถึงนี่ นะครับก็เดี๋ยว ตอนนี้กำลังจะตัก โกยเอาดินอยู่แถวเนี้ยนะฮะโกยแถวขอบๆเนี่ย โกยเข้ามาถมข้างในให้บริเวณจนถึงขอบปูนนั่นน่ะ นะครับผมเดี๋ยวผมถมออกมาเนาะ อันนี้ก็ต้นมะม่วงต้นเล็กๆเอง ออกลูกเต็มต้นเลย นะครับก็เดี๋ยวผม เดี๋ยวเอาอะไรมาค้ำไว้เพราะว่าถ้าลูกมันโตขึ้นมาอาจจะหนักกว่านี้นะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมทั้งหมดสรุปแล้วทั้งหมด100คัน นะครับ100คัน ฝั่งทางนี้ก็ แต่งหน้าดินสวยแล้วนะครับผมตรงนี้เนาะ แต่ที่บ่าวเดีย กำลังวางแผนไว้ว่าจะทำต่อไปนะฮะก็คือการ วางท่อ นะครับ อันนั้นเป็นถนน นะครับ อันนี้เป็นคลองสาธารณะนะครับ นี่นะฮะที่เขาเป็นคลองสาธารณะเนาะ ทีนี้บ่าวเดียร์คิดว่า จากดินตรงเนี้ยไปจนถึงถนนน่ะ มันทำอะไรได้อีกตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นที่จอดรถ เวลาลูกค้ามาซื้อของก็เลี้ยวเข้ามาจอดตรงนี้ได้ หรือว่ามอไซค์อะไรเงี้ย หรือว่าทำเป็นร่ม ทำเป็นร่ม ทำเป็นจุดล้างมืออะไรก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวว่ากันไป แต่คิดว่าพื้นที่ตรงนี้มันใช้ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยว เห็นปลายท่อตรงนั้นไหมฮะ บ่าวเดียร์จะเอาวางท่อตรงนั้น 2 ท่อนะครับ หนึ่ง สองท่อ สองท่อเสร็จปุ๊บ บ่าวเดียร์ก็จะถมดินประมาณ ที่คิดไว้น่าจะไม่เกิน 3 คัน หนึ่ง สอง สาม สามคันนะครับ คิดว่าน่าจะเต็ม ถึงไม่เต็มก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่เต็มก็เดี๋ยวบ่าวเดียร์เอาดินจากส่วนเกินตรงแถวๆนี้แหละนะฮะ ขุดใส่เรื่อยๆ ขุดใส่เรื่อยๆ ก็เดี๋ยวก็เต็มนะครับ ก็จะประมาณนี้ คิดว่าไม่น่าเต็มหรอก แต่ว่าเดี๋ยวขาดเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาดินแถวนี้ใส่เอานะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็บ่าวเดียร์ก็จะได้ใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทำเป็นอะไรเนาะ อาจจะเป็นที่จอดรถหรือที่ล้างมือหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังนึกไม่ออก แต่ถ้าถมเรียบออกมาแล้วอ่ะ มันจะนึกออกว่าจะทำอะไรดี เผลอๆอาจจะเป็นแปลงผักแบบนี้นะครับ หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวคนมาเก็บกิน <laughs> อ่ะ นะครับผม โอเค ลาเต้ ลาเต้ สวัสดี FC หน่อยลูก เร็ว สวัสดี FC หน่อยเร็ว สวัสดี FC หน่อยเร็ว สวัสดี FC หน่อยเร็ว อันนี้ก็คือน้องลาเต้ อย่างที่ทุกคนรู้จักนะครับผมเนาะ ก็เป็นหมาวัด เอามาตั้งแต่วันแรกนะครับผม นี่ ลาเต้ น้องลาเต้ มา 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 แง อ่ะ โอเค เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะนะครับผม สำหรับเดี๋ยวอาจจะเป็นปลูกผักนะครับ บ่าวเดียร์จะทำแปลงผักด้านหลังนะครับ จะเป็นตรงไหน เดี๋ยวยังไงค่อยไปดูกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ